คนท้อง ไปลูกมากินข้าว มาเร็ว ระวังรถลูก มาลูกมา เอ๊ะ จ้าเอ๊ะรอแม่เหรอลูก หิวไหม หิวไหมคะ คนท้องหิวไหม เมื่อวานแม่เอาน้ำเกลือราดให้หนูแต่หนูไม่ยอมให้แม่ทายาม่วงเลยวันนี้จะให้แม่ทาไหมคะจะได้หายคันลูก อ่าวันนี้แม่มีขนมให้หนูก่อนมา กินขนมไหมคะ เอาไหมคะ เดี๋ยวแม่หักให้นะคะแป๊บนึง อ่ะ อ่ะแม่หักให้ลูก อ้าวอ้าวเอาอันนี้ละ อ่ะอันนี้สิคะ จะได้ไม่ต้องเออไม่ต้องลงพื้นลูกทีละอันลูกเออเอออ่าน่ะหล่นพื้นแล้วเห็นไหมคะ หล่นพื้นแล้วเห็นไหมคะ กินดีๆลูก กินดีๆแม่ไม่อยากให้หล่นลงพื้นลูก อ่ะลูกอ่ะ มาตรงนี้มาค่ะ แม่ทายาม่วงให้หนูได้ไหมคะ แม่พกมาด้วยนะเมื่อวานแม่น้ำเกลือราดให้หนูเนี่ย แต่หนูไม่ยอมให้แม่ทายาม่วง นี้ อันนี้ของลูกหนูนะคะอ้าวหนูมาเหรออันนี้ของลูกหนูนะคนท้อง เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก อ๋อ อันนี้มาถึงนี่เลยเหรอคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกหนูกินลูก กินก่อนคนท้องเดี๋ยวรอแป๊บนึง คนท้องรอแม่แป๊บนึงลูกของคนท้องนะคะ อ่ะกินเลยลูก เอออันนี้ของของคนท้องโอ้อันนี้มาถึงนี่เลยเหรอลูกเดี๋ยวนะแม่เอาอาหารให้ค่ะแป๊บนึงลูก คนท้องกินไหมคะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะแบ่งกันลูกเก่งมาก กินไหมลูกกินไหม อ่ะคนท้องคนท้องกินลูก คนท้องกินนี่ลูก คนท้องกินนี่ อ่ะคนท้องกินตรงนี้ กินแล้วลูกเออ เออกินใต้รถหนูกลัวตัวนั้นใช่ไหม เออนอนกินใต้รถแม่ปลอดภัยลูก กินไหมนะคะ อ้าวแล้วทำไมกินแค่นี้เลย อ่ะกินสิลูก ท้องกินไปลูก เอ้ย อ่ะมากินนี่ ไปไปกินตรงนู้นแบ่งกันลูก ไปลูกไปเออ กินไหมลูก กินไหมลูก อันนี้ของคนท้องแม่เอาให้อ่ะกินไปลูก คนท้องกินไป คนท้องกินไปลูก เออกินไปคนเดียวเลยอยู่ใต้ท้องรถแม่เนี่ยแหละ กินไปนะคะ เออเก่งมากกินไปให้หมดแล้วเดี๋ยวเอาอาหารไปให้ลูกหนูนะเออค่อยๆกินไปลูกอืม กินให้อิ่มนะคะคนท้อง กินไหมลูก แม่เทน้ำให้แล้วนะ หนูกินน้ำด้วยนะลูก เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ กินไปลูก หนูแล้วน้ำตาลไปไหนอ่ะ คนท้องอ่ะแม่เติมให้ กินใต้ท้องรถแม่นี่แหละ กินให้อิ่มนะ แล้วเดี๋ยวเอาข้าวไปให้ลูกนะ เออเออกินใต้ท้องรถแม่นี่แหละ กินไปลูก จะได้ไม่โดนแย่งนะ เออ กินไปลูก วันนี้หนูมาตรงนี้เหรอคะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้นะลูก เดี๋ยวแม่ล้างกระเบื้องให้ด้วย แม่ล้างกระเบื้องให้ กินไปลูก นี่เดี๋ยวรถชนเอาอ่ะเนี่ย เอาไปให้ลูกไปอ่ะ มา มาตรงนี้ลูก มาตรงนี้ คนท้องมา เอาไปให้ลูกไปเร็ว คนท้องมานี่ เดี๋ยวรถชนมานี่ลูก คนท้องมาเร็ว คนท้องมาเร็วลูก คนท้องเอาไปให้ลูกเร็วมา มาเร็วๆอ่ะ เอาไปให้ลูก อ่ะแม่เอาให้อ่ะ วางข้างรถแม่เนี่ย อ่ะไปเร็วๆ เอาไปให้ลูกเลยลูก ไป คาบดีๆนะ เออ พระคุ้มครองนะลูก วันนี้เลยไม่ได้ใส่ยาม่วงเลย ไหวไหม เออ ไปให้ลูกไปลูกไป ระวังรถนะลูก ระวังรถนะลูก หลบรถด้วย ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปเข้าทางนู้น เพราะว่ากลัวเจ้าพวกนี้รู้ว่าลูกซ่อนอยู่ที่ไหน ความเป็นแม่นะเนี่ย ไปไกลมากหนุนเลี้ยวละ ให้ขนม เอาไปกินเล่นไปลูก อืมไป เออ แม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะ ไปกินน้ำด้วยนะลูก เปลี่ยนน้ำให้สองกระป๋องล้างกระเบื้องสะอาดหมดแล้วนะ แม่เก็บขยะทิ้งให้เขาแล้วนะ อ่ะ อันนี้แม่ให้น้ำตาล เดี๋ยวตอนดึกแม่มาให้ข้าวนะ เอาเปล่า เอาไหมคะ อันเนี้ยน้ำตาลเนี่ยแม่ให้ อ่ะไปไปไป เอาป่ะลูก เอาป่ะ น้ำตาลเอาไหม เอาไหมคะ เดี๋ยวแม่มานะตอนดึกอ่ะ เดี๋ยวแม่ให้